ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อนเบกกิ้งโซดากบจะเอาเบกกิ้งโซดา แช่ลงไปในน้ำเนี่ยใส่เยอะแล้วกบใส่2กำมือแล้วกบก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ ก็ เพื่อความที่แบบ เนาะ มั่นใจอุ่นใจ มันเป็นก้อนกบก็จะบี้เขา ให้ละเอียดแล้วก็ ไปแช่ นี่ โอเค3กรัมละพอละแล้วกบก็แช่เขาไว้แบบนี้จนกว่าว่ารู้สึกว่าปลอดภัยเราไปล้างอีกหลายๆรอบแล้วก็ค่อยกิน ที่เงาะนะคะได้มาเราต้องทำความสะอาดด้วยการแช่น้ำนะคะแล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่นะใส่ในน้ำแล้วกบก็จะแช่ไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆมันน่ากินมากๆเลยแล้วก็ เป็นเงาะที่ลูกใหญ่มาก ถึงแม้ว่าจะไม่สดเท่าบ้านเรานะคะแต่ก็ถือว่า มันสุดยอดแล้วสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะ มันสุดยอดจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยลูกใหญ่อ่ะดูดิ ลูกใหญ่มากเพื่อนๆไม่ใช่ลูกเล็กเลยอ่ะ แป๊บนึงนะคะ เนี่ยมันลูกแบบใหญ่มากกบไม่เนี่ยเท่าฝ่ามือของกบเลย แต่ก็ยังใหญ่ เพื่อนๆเห็นไหมคะมันเป็นความรู้สึกของคนที่อยู่ต่างบ้านนะคะเพื่อนๆที่รู้สึกว่า คนอื่นอาจจะกินบ่อย แต่กบอ่ะไม่ได้กินบ่อยนะคะเพื่อนๆอาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่าบางครั้งมันแพงเกินไป สำหรับกบนะกบไม่ได้หมายถึงใครสำหรับกบเนี่ยบางครั้ง มันแพงเกินไปกบก็ไม่ซื้อนะคะกบจะพยายามที่จะดูแล้วดูอีกว่า ให้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อที่กบจะซื้อมากินได้นะคะเพื่อนๆแต่ครั้งเนี้ย มันก็ไม่ได้แพงนะคะมันไม่ได้แพงเหมือนทุกๆครั้งที่กบไปเดินนะทุกครั้งที่กบไปเดินแล้วเจอแพงกว่านี้นะคะเพื่อนๆแพงกว่านี้มากๆนะคะก็คือแบบว่าถุงนึงนะคะครึ่งนึงของเนี้ย ครึ่งนึงของเขาเนี่ย9เหรียญ เนี่ย ประมาณครึ่งนึงของถุงครึ่งนึงของถุงที่กบซื้อน่ะ9เหรียญน่ะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยมันแค่799อ่ะ8เหรียญน่ะได้เยอะขนาดเนี้ยกบถือว่ากบลัคกี้โชคดีมากๆนะคะ แถมลูกใหญ่ด้วย แล้วไม่เน่าเลยเนาะที่รักไม่เน่าเลยที่เราดีใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเราตื่นเต้นคือไม่เน่าเลยปกติที่กบซื้อมาเขาจะเน่านะ เนี่ยกบบีบเนื้อยังแข็งโป๊กเลยถ้าเป็นแบบ ที่กบซื้อมากินประจำบีบไปเนี่ยนุ่มแบบคือมันนุ่มอ่ะมันคือช้ำอ่ะ ช้ำหรือว่าเน่าแบบคล้ายๆว่าใกล้ๆที่เขาจะเสียนะคะเพื่อนๆแต่อันเนี้ยแข็งมาก เดี๋ยวกบจะ แช่เอาไว้แบบนี้นะคะแช่เอาไว้แบบนี้สักนานอยู่แหละแช่เอาไว้แบบนี้นานอยู่แหละเพราะว่าก็ยังไม่กล้าที่จะกินนะเพราะว่า ก็นะเพื่อนๆต้องความสะอาดนิดนึงเนาะเพราะว่าเรามันเป็นช่วงนี้นะคะเพื่อนๆแต่กบก็ภูมิใจนะแล้วก็ดีใจนะคะส่วนขนุนนะคะเพื่อนๆที่กบซื้อมาน่ะยังไม่ปอกหรอกเพราะว่า คิดว่าจะรออีก2 วันวัน2 วันเนี่ยค่ะแล้วก็ค่อยที่จะผ่าให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเพื่อนๆชมเงาะแล้วก็กบจะเอาไปรวมกับคลิป ขอโทษค่ะคลิปขนุนนะคะเพื่อนๆเนี่ยกบจะเอาคลิปนี้ไปรวมกับคลิปขนุนนะคะแต่ว่าไม่ได้กินในวันเดียวกันนะคะกบจะทยอยกินเนาะคือเนาะ <laughs> ไม่ได้หากินง่ายแล้วกบก็จะค่อยๆกินก็แล้วกันใช้คำว่าค่อยๆกินก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆแต่ตากล้องน้ำลายไหลนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะไปรวมกับคลิปขนุนค่ะ เพื่อนๆเรามาผ่า ขนุนกันดีกว่าค่ะกบเอาน้ำมันทามีด กบว่า เขา นิ่มมากเลยอ่ะกบไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียไหมอ่ะ เสียจริงๆด้วยที่รัก
Oh no.
แล้วแบบเหมือนแตงโมนี่เหมือนไม่ใช่แตงโมเหมือนขนุนอ่อนเลยอ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่กบบอกว่ากบซื้อเป็นลูกถ้าไม่ work กบก็จะกลับไปซื้อเป็นแพ็คเหมือนเดิม หอมละ โอ้โหที่รักไม่ work หรอก เหมือนพี่เต่าบอกเหมือนพี่สาวบอกว่า you ซื้อมาน่ะ you ซื้อมา you รู้ไหมว่า เขาสุกหรือเปล่าว่าเขาเป็นยังไงถ้าเราซื้อที่ผ่าน่ะเราจะรู้ว่า ข้างในเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวกบขอชิมนี่เพื่อนๆ ไม่ work เลยที่เรา ไม่ work เลยค่ะเพื่อนๆเป็นการซื้อขนุนเป็นลูกครั้งแรกแล้วก็เสียใจนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเนาะ เราก็เลือกไม่เป็น มันเป็นขนุนที่อ่อน12 เหรียญเสียดายจังเสียใจด้วย มันเป็นขนุนที่อ่อนค่ะเพื่อนๆ เสียใจอ่ะ นี่แหละเป็นบทเรียนนะคะ บางอย่าง เราไม่รู้ เราก็อย่าซื้ออย่าทำห้ามทำตามกบเลยนะคะเพื่อนๆกบคิดว่า เขาจะดีเหมือนที่เรา ที่เขาแกะ ขายให้เรานะคะเพื่อนๆผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่ควรเรียนรู้แต่เป็นครั้งแรกแล้วกบก็จะเป็นครั้งเดียวนะ ที่กบจะซื้อแบบนี้นะเพราะว่า เตือนเพื่อนๆเลยนะถ้าเราไม่มั่นใจ เราเลือกไม่เป็นนะคะเราก็ไม่ควรที่ตัดสินใจซื้อแบบนี้นะคะเพราะว่ามันก็เสียดายตังค์เนาะ ตั้ง12เหรียญก็300
60
360เราทิ้งเงินไป360บาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้กบก็ feel bad ก็คือรู้สึกไม่ดีเสียใจ ที่ซื้อนะคะแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับกบก็แล้วกันนะว่าไม่ควรที่จะตัดสินใจซื้อในสิ่งที่เราเลือกไม่เป็น ในสิ่งที่เราคิดว่าทำได้แต่เราทำไม่ได้โอเคค่ะเพื่อนๆมันอ่อนน่ะมันเป็นแบบมันอ่อนก็คือกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆก็ถือว่า เป็นบทเรียน จริงๆมันกินไม่ได้จริงๆน่ะมัน กบคิดว่า มันน่าจะกินได้นะแต่ลองกบชิมไปเมื่อกี้มันรสชาติมัน เหมือนกับเรากิน ไม่มีรสชาติอะไรเลย โอเคค่ะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพแล้วกบก็ขอเน้นย้ำอีกบอกตัวเองด้วยบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเพราะว่าของพวกนี้เรามองไม่เห็นข้างในเนาะ กบก็ว่าทำไมเขากลิ่นไม่ค่อยหอมเลยปกติกบเดินผ่านสามีกบก็บอกว่า เราเดินผ่านไม่เห็นหอมเลย กบก็ ด้วยความที่กบก็คิดเองนะคะว่าบอกสามีว่าเขาอาจจะยังไม่สุกก็ได้ เราต้องรอเขาหรือเปล่ารอสัก 2-3 วันอาจจะสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมก็ได้นะที่รัก โอเคเสียใจมากเลยเพื่อนๆกบยอมรับว่ากบเสียใจมาก โอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย